สวัสดีครับ ศุกร์สบายสไตล์ทองด้วงนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันทุกๆวันศุกร์แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศอยู่ใน สวนบ้างนะครับ ก็มีเรื่องราวดีๆ ก็มาพูดแล้วก็บอกกล่าวกันนะครับว่า เอ่อพอดีผมมาเห็นพวกต้นไม้แล้วก็ของกิน ผมก็จะใช้คำว่าเขาเรียกว่าปลูกไม้ดอกกับไม้แดกนะครับ ไม้ดอกก็คือไม้ที่ประดับอาจจะเอามาใช้เป็นปักเจกันไหว้พระหรือให้มอบให้ใคร นะครับ หรือว่าถ้าเป็นไม้แดกนี่ก็เป็นไม้ที่กินได้ เช่นกล้วยมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเป็นไม้ดอกเนี่ยผมนิยมปลูกแค่เป็นดอกมะลิลานะครับ ที่เอามาห่อไว้ร้อยพวงมาลัย นะครับ แล้วก็ดอกกุหลาบ แล้วก็พวกกระดังงาพวกจำปี แต่ถ้าเป็นไม้แดกนี่เกือบทุกชนิดครับที่ผมชอบ เพราะผมรู้สึกว่า เราได้กินของที่เราปลูกมันเป็นผลผลิตที่ ที่ดีแล้วก็ภาคภูมิใจแล้วก็น่ากินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย และกล้วยหนึ่งที่ที่ผมพบเนี่ย กล้วยไข่เนี่ยค่อนข้างจะปลูกยากผมปลูกหลายครั้งแล้วผมเคยไปซื้อพันธุ์มาจาก แถวแถวจังหวัดกำแพงเพชรแต่เสร็จแล้วมาปลูกไม่ค่อยขึ้น จนวันหนึ่งเนี่ยผมมาค้นพบว่า น้ำที่ผมเอามากรองใช้นะครับกรองนะครับกรองแบบ อาร์ โอ และบางส่วนที่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเอามาดื่มกินได้เนี่ย มันเป็นน้ำกรองระดับสมมติหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมันกรองไประดับหนึ่ง สองแล้วมันล้นออกไปโดนต้นกล้วยรู้ไหมครับ ผมเพิ่งได้คำตอบ ว่าทำให้ต้นกล้วยไข่ มันงามแล้วดกลูกใหญ่เราเลยรู้ว่าอ๋อถ้าการจะปลูกต้นกล้วยไข่มันอาจจะต้องใช้น้ำที่สะอาดจริงๆเราก็เลยมานึกถึง แม่น้ำที่ทางสายเหนือลงมานะครับเป็นน้ำต่างสายผ่านก็ค่อนข้างจะน้ำสะอาดนะครับก็เหมือนแถวแม่น้ำท่าจีนนะครับ อาจะมีผักตบชวาที่ขึ้นเพราะว่าผักตบชวานั้นชอบน้ำสะอาดนะครับ แต่ว่าก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงครับเลยฝากคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับ มีที่เล็กๆน้อยๆเป็นกระถางนะครับก็ปลูกกะเพราปลูกข่าตะไคร้อะไรกินได้ก็ก็ปลูกไปครับบางอย่างเนี่ย พริกขี้หนูผมเป็นคนชอบทานเผ็ดแล้วก็พริกขี้หนูผมก็จะปลูกพริกขี้หนูไว้ไว้ทานนะครับรายการศุกร์สบายสไตล์ทองด้วงนะครับก็อยากจะฝากเลยนะครับ ในเมืองไทยเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ทุกชนิดบางทีมันอาจจะไม่ต้องใช้ดินใช้น้ำมันก็ไม่แตกต่างอะไรกับมนุษย์นะครับ ที่เราจะอยู่กันด้วยน้ำใจ ไม่จำเป็นด้วยจะต้องมีวัตถุอื่นมา แปะปนนะครับสุขสบายสไตล์ทองด้วงครับก็ฝากไว้ครับสวัสดีครับ